ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พอดีผมมาเปิดดูสายการบินแอร์เอเชียนะครับ เขาจะมีบินจาก บินสุดคุ้มครับจากหาดใหญ่เชียงรายหรือเชียงรายหาดใหญ่ครับเริ่มต้นที่990 บาททริปนี้น่าไปเที่ยวมากเลยครับ นะครับ ลุงเด่นว่าถ้ามีเวลาจะไปเที่ยวนะครับพากินพาเที่ยวครับพาไปเที่ยว จังหวัดสงขลาเนาะอำเภอหาดใหญ่นะครับ เชียงรายบินสุดคุ้มแต่ว่าเข้าไปดูแล้ว เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูนะครับ จองด่วนแต่ไม่มันไม่มีให้จองไม่รู้ต้องทำยังไง ใครพอจะทราบไหมครับนี่ เชียงรายแล้วก็ไป หาดใหญ่ วันนี้วันที่9เราก็จะ ลองดูวันที่ 15 16กัน ไปเที่ยวเดียว ถ้ามีลุงเด่นจะไปจริงครับ พาไปเที่ยวนะครับ แต่บอกว่า ไม่มีบริการ ครับ วันเดินทางที่ท่านเลือกอาจจะไม่มีเที่ยวบินให้เต็มแต่ไม่มี ไม่รู้ว่าเป็นไรหรือว่าต้องโทรไปที่ call center หรือเปล่า ครับลองดูให้หน่อยนะครับ ก็ ถ้ามันมีตั๋วเครื่องบินจริงผมจะพาไปเที่ยวครับไปสัก3 วันเองครับ3 วัน 2 คืน ก็ไปชิมอาหารไปเล่นน้ำทะเลก็กลับเลย ครับลองดูนะครับถ้าใคร search หาเจอหรือว่าแนะนำให้ผมหน่อยผมจะไปเที่ยวอยู่ครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับวางแผนไปเที่ยวหาดใหญ่นะครับ